What up สวัสดีครับทุกคน เมื่อ 2 กุนซือที่ดีที่สุดในยุคนี้มาปะทะกันครับผมระหว่าง The Genius ครับผมเป๊ป กวาร์ดิโอลาปะทะกับ The Normal One ครับเจอเก้นคล็อปครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่า 2 คนนี้ครับผมใครจะเก่งกว่ากันครับ ยังไงไปรับชมกันครับ
Thank you very much.
Thank you, Jürgen. Ciao, ciao.
That's it. Bye.
ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าประวัติของทั้ง 2 คนนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับน่าจะรับรู้มาบ้างแล้ว ว่าประวัติของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นยังไงบ้างประวัติของเจอร์เก้นคล็อปเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่วันนี้ครับผมเราจะสรุปภาพรวมทั้งหมดครับผมและก่อนที่จะไปดูการปะทะกันของทั้ง 2 คนนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องเคยทราบประวัติของทั้งเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ป กวาร์ดิโอลามาแล้วว่าทั้ง 2 คนนี้ครับมีความเป็นมายังไงเคยผ่านทีมอะไรมาบ้างครับอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับที่สรุปแบบรวบยอดเลยนะครับ เขานะครับผมเคยคุมบาร์เซโลนาครับในปี 2009 ครับ ในปี 2009 นะครับบาร์เซโลนาที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมนะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมต่างดาวเลยครับ เพราะว่าเป๊ปนะครับผมสามารถพาบาร์เซโลนาที่เขาคุมทีมในปี 2009 นะครับไปคว้าแชมป์นะครับได้ถึง 6 รายการใหญ่ด้วยกันครับ ก็คือในปี 2009 นะครับบาร์ซ่านะครับลงเล่นรายการไหนนะครับได้แชมป์หมดเลยครับผมซึ่งการคว้าแชมป์ทุกถ้วยนะครับที่บาร์เซโลนาลงเล่นนะครับมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆครับ มันจะมีครับสัก 20 ปีหน 30 ปีหนนะครับที่จะมีทีมนะครับทีมหนึ่งสามารถคว้าแชมป์นะครับทุกแชมป์ที่ตัวเองลงเล่นได้ครับ แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับกับบาร์เซโลนาในปี 2009 ที่เขาคุมนะครับสามารถทำได้ครับ และนี่นะครับคือความอัจฉริยะของเป๊ปในยุคแรกครับผม และหนึ่งสิ่งนะครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับได้ทำมาให้แก่วงการฟุตบอลครับก็คือเขานะครับเป็นคนปลุกปั้นนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับผมจนทำให้เลโอเนลเมสซี่นะครับเป็นนักเตะที่เก่งกาจจนเป็นตำนานของโลกฟุตบอลในยุคสมัยนี้อีกด้วยครับเป๊ปนี่แหละครับเป็นคนค้นพบเขาและหยิบขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ของบาร์ซ่าครับผมส่วนเกียรติยศส่วนตัวของเป๊ปนะครับผมสมัยเป็นนักเตะนะครับให้กับบาร์เซโลนานะครับก็ต้องบอกว่าสมัยที่เขาเป็นนักเตะครับเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเล่นในตำแหน่งกองกลางครับผมหรือคือกองกลางตัวรับนะครับเขาเคยได้แชมป์ลาลิก้าครับถึง 6 สมัยด้วยกันครับโคปาเดลเรย์อีก 2 สมัยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัยครับผมยูฟ่าคัพวินเนอร์อีก 1 สมัยครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพถึง 2 สมัยด้วยกันครับและยังเคยเป็นเจ้าของเหรียญทองฟุตบอลโอลิมปิกโลกด้วยครับผมอีก 1 สมัยด้วยกันครับเรียกได้ว่าเป๊ปนะครับในวงการฟุตบอลตอนเป็นนักเตะครับก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้คนอื่นเลยครับผมในยุคของเขาและหลังจากที่เขาเนี่ยครับคว้าแชมป์กับบาร์ซ่ามาอย่างมากมายครับในที่สุดนะครับเขาก็เลิกเล่นให้กับบาร์เซโลนาครับรับใช้บาร์เซโลนาอยู่ทั้งหมด 17 ปีเต็มด้วยกันครับถือว่าเป็นลูกหม้อของบาร์เซโลนาคนหนึ่งเลยครับผมก่อนที่จะเลิกแขวนสตั๊ดแล้วมาเป็นกุนซือครับผมแล้วมาถึงประวัติคร่าวๆของคล็อปนะครับผมเรียกได้ว่าคล็อปนะครับคือ The Normal One ตัวจริงครับเขานะครับเป็นคนธรรมดาครับ ที่อยากเล่นฟุตบอลและไม่ประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลตอนตัวเองเป็นนักเตะอาชีพด้วยครับคล็อปเนี่ยครับเคยเป็นนักเตะของไมล์05ครับรับใช้ทีมมาอย่างยาวนานเกือบจะเท่าเป๊ปเหมือนกันครับก็คือรับใช้ไมล์05มาถึง12 ปีเต็มด้วยกันครับแต่เชื่อไหมครับว่าเป๊ปเนี่ยครับรู้ตำแหน่งการเล่นของตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยครับชอบเล่นกองกลาง แต่เจอร์เก้นคล็อปครับเขานะครับไม่เคยได้ตำแหน่งตัวจริงที่เป็นตำแหน่งหลักๆของเขาสักทีครับ ตอนเริ่มเล่นใหม่ๆครับไปเล่นเป็นกองหน้าครับสุดท้ายเล่นกองหน้าไม่ไหวครับต้องขยับมาเล่นเป็นกองหลังครับผมและจบบทบาทของตัวเองในฐานะนักเตะนะครับที่ตำแหน่งกองหลังกับไมล์05ครับรับใช้มาถึงปี 2001 นะครับก็แขวนสตั๊ดไปครับผมและในฐานะนักเตะอาชีพนะครับคล็อปนะครับไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆเลยครับในฐานะนักเตะ ไม่เหมือนกับเป๊ปครับที่ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายครับสมชื่อคนธรรมดาจริงครับผมเยอร์เก้นคล็อปหลังแขวนสตั๊ดในปี 2001 นะครับก็ผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีมครับสำหรับเยอร์เก้นคล็อปแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเยอร์เก้นคล็อปนะครับในฐานะกุนซือหรือผู้จัดการทีมนะครับ เป็นกุนซือที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกใบนี้เลยครับผมเยอร์เก้นคล็อปนะครับเก่งขนาดที่ว่าเคยพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในปี 2011 นะครับ ไปคว้าแชมป์ถึง 2 รายการใหญ่ในลีกของตัวเองด้วยกันครับก็คือลีกบุนเดสลีกาเยอรมันครับซึ่งถ้าใครเคยดูฟุตบอลบุนเดสลีกาครับทุกคนก็จะรู้ว่ามันมีทีมทีมหนึ่งครับผมที่ครองแชมป์มาอย่างยาวนานครับในลีกบุนเดสลีกาครับนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกหรือก็คือเสือใต้นั่นเองครับเสือใต้นะครับผมกวาดแชมป์นะครับผมเป็นแชมป์บุนเดสนะครับ ติดต่อกันนะครับ4 ปี 5 ปี 6 ปีบ้างครับไม่เคยมีทีมไหนสอดแทรกมาได้เลยครับแต่ในปี 2011 นะครับเยอร์เก้นคล็อปนะครับสามารถพาเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของเขานะครับเป็นแชมป์ได้ถึง 2 แชมป์ด้วยกันครับในลีกใหญ่ของประเทศตัวเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มันยากมากๆครับเพราะว่าถ้าทุกคนรู้นะครับว่าเมื่อไรก็ตามครับผมที่ทีมทีมไหนครับมีนักเตะที่เก่งนะครับผม บาเยิร์นมิวนิกครับจะไปดึงตัวมาครับ เป๊ปกับคล็อปนะครับเคยเจอกันแล้วครับที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับก่อนที่จะโคจรครับมาปะทะกันที่พรีเมียร์ลีกก็คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้อีกรอบหนึ่งครับผมและจากสถิติของทั้งสองคนนี้ครับบอกได้เลยครับว่าคล็อปนะครับขี่เป๊ปอยู่นิดนึงครับผมเพราะจากสถิตินะครับการพบกันของเป๊ปกับคล็อปนะครับ28 ครั้งนะครับผมเป๊ปชนะ 11 ครับผมส่วนเยอร์เก้นคล็อปนะครับชนะเป๊ปได้ถึง 12 ครั้งแล้วกันครับเสมอกัน 5 ครั้งครับผม ถ้ารวมกับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลที่เพิ่งเสมอกันไปในฤดูกาลนี้ครับผมนัดล่าสุดนะครับก็คือว่าเสมอกันไปทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันครับซึ่งถือว่า เป๊ปนะครับก็ยังกินคล็อปไม่ลงครับคล็อปยังเหนือกว่าเป๊ปอยู่นิดนึงครับผม แต่ทีมที่เป๊ปกับคล็อปทำนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเป๊ปนะครับชอบทำทีมที่มีแต้มต่อมากกว่าทีมอื่นๆครับมีฐานะทางการเงินดีมีตัวที่ดีสโมสรนะครับให้การยอมรับว่าถ้าเขาอยากจะได้นักเตะคนไหนนะครับ นักเตะนะครับต้องมาอยู่ในทีมเขาให้ได้ครับสโมสรนะครับต้องทำทุกอย่างครับเพื่อจะดึงนักเตะคนนั้นมาสู่ทีมเป๊ปครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราลองมาดูหัวข้อทั้ง 3 หัวข้อครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาปะทะกันในวันนี้ครับและข้อมูลทั้งหมดนี้ครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับใครจะชอบไม่เหมือนผมนะครับก็ไม่เป็นไรครับไปทิ้งกันไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะเข้าไปอ่านจะเข้าไปตอบจะไปรับฟังข้อคิดเห็นของทุกคนครับระหว่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับเยอร์เก้นคล็อปครับใครเก่งกว่ากันครับสำหรับข้อที่1ครับที่ผมจะหยิบยกมาในวันนี้ก็คือ การคุมทีมและฐานะทางการเงินของสโมสรครับข้อนี้ครับผมที่ผมยกขึ้นมาเป็นอันดับแรกเพราะมันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆครับที่กุนซือคนหนึ่งนะครับจะเข้ามาคุมทีมทีมนั้นครับเพราะต้องขอบอกว่ากุนซือทุกคนนะครับก็ไม่อยากจะเข้ามาในทีมที่เขานะครับไม่สามารถที่จะจัดการบริหารทุกอย่างได้ 100% หรือทีมที่ไม่มีกำลังเงินนะครับหรือเรียกได้ว่าทีมที่กำลังจะล้มละลายหรือว่าทีมที่การเงินไม่ดีนะครับเข้ามานะครับผมเขาก็ไม่สามารถที่จะหยิบจับอะไรได้อย่างเต็มที่ครับ แต่เป๊ปนะครับผมเป็นคนที่ perfect มากๆครับสมฉายา The Genius ครับเขานะครับผมเป็นคนที่หยิบจับทีมแต่ละทีมนะครับเป็นทีมที่ดีทุกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทุกทีมที่ผมกล่าวมานะครับเป็นทีมระดับหัวตารางของลีกของตัวเองครับและนอกจากนั้นนะครับยังเป็นทีมที่มีฐานะทางการเงินดีมากๆครับผมและเมื่อทีมที่เป๊ปเลือกจะเข้าไปคุมนะครับมีฐานะทางการเงินดีใช่ไหมครับผมมีนักเตะที่เก่งในระดับหนึ่งนะครับที่เขานะครับจะเข้าไปจัดการบริหารทีมได้ครับเขานะครับผมก็เรียกว่าเป็นพยัคฆ์ติดปีกเลยครับเมื่อใดก็ตามครับที่เขานะครับไปหาสโมสรไปคุยกับบอร์ดนะครับเขาอยากจะได้คนนี้เขาอยากจะได้คนนี้ครับสโมสรครับต้องอนุมัติให้เขาครับอย่างเช่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขาอยากได้แจ็คกิลลิตใช่ไหมครับซึ่งแจ็คกิลลิตนะครับโหตอนซื้อมานะครับแต่ระดับ100 ล้านปอนด์บวกๆครับถือว่าเป็นนักเตะอังกฤษที่มีราคาแพงมากๆครับแต่เป๊ปอยากได้ครับ สโมสรนะครับก็ต้องจัดให้เขาครับซึ่งนี่นะครับคือความพิเศษของเป๊ปครับเขานะครับมักจะดูครับว่าทีมที่เขาจะเข้าไปคุมนะครับมีงบการทำทีมที่ดีหรือไม่และมีท่าทางว่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าทีมอื่นหรือไม่เมื่อการเงินดีนักเตะดี ทุกอย่างครับมันอยู่ภายใต้การควบคุมของเป๊ปนะครับเขานะครับพยัคฆ์ติดปีกเลยครับพาทีมสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับได้เกือบทุกปีเลยครับและมันแตกต่างกับเยอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากครับคล็อปนะครับผมไม่เคยคุมทีมหัวตารางนะครับและทีมที่เขาคุมส่วนมากนะครับการเงินของสโมสรก็ไม่ค่อยดีด้วยครับต้องขายคนนู้นออกเอาเงินมาเสริมทัพครับเรียกได้ว่าซื้อมาขายไปครับไม่เหมือนกับเป๊ปที่ว่าไม่ต้องขายนักเตะออกไปก็ได้ครับผมสามารถจะมีเงินนะครับของทีมนะครับเข้ามาสนับสนุนในการเลือกซื้อนักเตะให้กับเป๊ปได้ครับคล็อปนะครับเคยคุมไมล์05บูรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ลิเวอร์พูลครับ3ทีมนี้ครับทุกคนอาจจะเห็นว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเข้าไปดูในเนื้อในจริงนะครับทีมพวกนี้ครับการเงินก็ไม่ค่อยดีครับผมนักเตะก็ไม่ค่อยเก่งครับ อย่างเช่นที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเมื่อใดก็ตามครับที่คล็อปนะครับมีนักเตะเก่งๆขึ้นมานะครับเขาพยายามจะบริหารทีมของเขานะครับ ให้สามารถสู้กับบาเยิร์นมิวนิกได้ในฤดูกาลต่อไปต่อไปครับแต่สุดท้ายครับผมบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะมาดึงตัวนักเตะ เก่งๆของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับไปเข้าสู่ทีมตัวเองครับทำให้ทุกปีของคล็อปนะครับมันต้องหมุนเวียนหาเด็ก ปั้นขึ้นมาใหม่ครับเพื่อมาเสริมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อที่จะไปแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ต้องทำอะไรมากครับเพราะว่า นักเตะเก่งๆในลีกของตัวเองครับจะถูกดึงเข้าสู่บาเยิร์นมิวนิกตลอดเวลาครับทำให้เขาไม่ค่อยมีปัญหาปวดหัวครับในเรื่องของการจัดหาทรัพยากรนักเตะที่เก่งๆเข้ามาสู่ทีมครับแล้วมาถึงทีมลิเวอร์พูลนะครับผมสโมสรยักษ์หลับของอังกฤษในยุคที่คล็อปเข้าไปคุมนะครับในปี 2005 ที่คล็อปตอบรับเข้าไปคุมลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลครับเกือบจะถูกฟ้องล้มละลายมาหมาดๆครับผมเรียกได้ว่า FSG นะครับบริษัทของอเมริกานะครับที่นำโดยจอห์น W. เฮนรี่นะครับถ้าไม่เข้าไปซื้อลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับผมลิเวอร์พูลครับล้มละลายและตกชั้นไปแล้วครับแต่ตอนที่ เข้าไปซื้อนะครับแล้วดึงเยอร์เกนคล็อปเข้ามาสู่ทีมครับ ทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่เลยครับในตอนนั้นนะครับการเงินก็ไม่ดีครับนักเตะในตอนนั้นก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยครับเรียกได้ว่าถ้าใครไปดู ชุดในปี 2015 ตอนที่คล็อปเข้ามาคุมหรือก่อนคล็อปเข้ามาคุมครับนักเตะลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่า ห่วยมากๆเลยครับเอางี้ดีกว่า และระหว่างที่คล็อปเข้ามาคุมนะครับเขาก็ได้บริหารจัดการทีมครับให้ลิเวอร์พูลครับมันเติบโตขึ้นการเงินแข็งแกร่งขึ้นครับแต่ก็ยังเทียบชั้นกับแมนซิตี้ที่เป๊ปคุมไม่ได้ครับเป๊ปชี้นู่นชี้นี้ได้นักเตะเลยครับแต่คล็อปครับต้องขายนักเตะออกจากทีมครับเพื่อซื้อคนใหม่เข้ามาอย่างกรณีสำคัญที่เราเห็นได้เลยก็คือคูตินโญ่ครับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับถูกขายให้กับบาร์เซโลนาครับในราคา100 กว่าล้านเนี่ยครับผมซึ่งทำให้เอาเงินของก้อนนี้ของฟิลิเป้คูตินโญ่ครับมาซื้อเวอร์จิลฟานไดหรือแม้กระทั่งอลิซงเบเกอร์ครับ เข้ามาเสริมทีมครับซึ่งเนี่ยนะครับเป็นการเล่นแร่แปรธาตุหมุนเปลี่ยนเงินครับเอานักเตะคนนึงขายออกไปเพื่อดึงนักเตะคนใหม่เข้ามาเสริมทีมครับสำหรับการทำทีมแบบเยอร์เก้นคล็อปครับ สำหรับผมนะครับมันเป็นการทำทีมที่ยากมากๆนะครับที่แล้วต้องซื้อมาขายไปครับแตกต่างกับอีกคนหนึ่งครับที่เขาเป็นทีมเศรษฐีนะครับจิ้มนู่นจิ้มนี่ก็ได้อย่างที่เขาต้องการนะครับและการที่จะมาต่อกรกับทีมระดับหัวตารางที่มีการเงินดีๆนะครับ ผมเรียกได้ว่าถ้าเป็นผมครับสู้ยากครับแต่คล็อปก็ทำได้ครับในปี 2019 ครับเขาสามารถจะพาลิเวอร์พูลนะครับไปเป็นแชมป์ลีกนะครับครั้งแรกในรอบ 30 ปีหลังจากที่สโมสรครับ ห่างหายความสำเร็จจากการเป็นแชมป์ลีกในเกาะอังกฤษของตัวเองครับมายาวนานถึง 30 ปีด้วยกันครับเพราะฉะนั้นนะครับผมยกให้เจอร์เก้นคล็อปครับ เป็นคนที่ใช้ใจนะครับในการทำทีมครับผมเชื่อว่าคนระดับคล็อปนะครับ มีทีมดังๆ มีฐานะการเงินดีๆนะครับ เรียกเขาไปอยู่ในทีมทีมนั้นนะครับ มันก็ได้ครับ แต่คล็อปไม่ค่อยไปครับ ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะ character ส่วนตัวของเขานะครับ เขานะครับใช้จิตวิญญาณของตัวนะครับในการทำทีมครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ครับส่วนตัวครับผมยกให้คล็อปเหนือกับเป๊ปครับ มาถึงข้อที่ 2 ครับผมแท็กติกการคุมทีมครับ ระบบการเล่นของทั้ง 2 โค้ชสโมสรแห่งยุคนี้ครับผมเรียกได้ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่ค่อยดูบอลหรือว่าดูบอลไม่เก่งครับไม่ได้ลงรายละเอียดเจาะลึกนะครับ ก็จะไม่รู้ครับว่าทั้ง 2 คนนี้ครับมีการทำทีมแตกต่างครับ ถ้าดูบอลแบบผิวเผินครับก็จะรู้ว่าเอ้ยทั้ง 2 คนนี้เขาใช้แผนการทำทีมคล้ายๆกันนี่หว่า ใช้การ pressing ครับจากแดนตัวนี้ครับขึ้นไปทำประตูใส่คู่ต่อสู้ครับ แต่ถ้าเราเป็นคนดูบอลนะครับแผนการของทั้ง 2 คนนี้ไม่เหมือนกันเลยครับ เป๊ปนะครับใช้สไตล์ติกีตาก้าแบบอัปเดตแล้วมาจากบาร์เซโลนาครับในการมาทำทีมแมนซิตี้หรือบาเยิร์นมิวนิกครับแต่คล็อปนะครับใช้สไตล์ gegenpressing นะครับบุกใส่คู่ต่อสู้นะครับเข้าไปทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ เข้าไปแย่งบอลคู่ต่อสู้มา เข้าไปทำประตูครับ ระบบทั้ง 2 แบบนะครับผิวเผินมันคล้ายกันครับ แต่จริงแล้วในรายละเอียดส่วนลึกนะครับมันแตกต่างครับเป๊ปนะครับอย่างที่เรารู้ครับผมมักจะใช้นักเตะครับที่มีการครองบอลที่ดี จับบอลแรกดี ส่งบอลแรกดีครับ เพื่อที่เขานะครับจะได้ครองบอลไว้ให้นานกว่าคู่ต่อสู้ครับ และได้ทำการส่งหรือ pressing นะครับไปเรื่อยๆครับผมและเข้าไปยิงประตูครับ แต่คล็อปนะครับสไตล์ gegenpressing ครับคล้ายๆกันครับผมคือเมื่อใดก็ตามที่ทีมคู่ต่อสู้ได้ฟุตบอลของเขาไปนะครับได้บอลไปนะครับเขาจะให้นักเตะทุกคนนะครับเข้าไปลุมครับผมเพื่อจะแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็ pressing ใส่คู่ต่อสู้เหมือนกันครับ แต่รายละเอียดที่มันแตกต่างก็คือทั้งสองคนนี้ครับใช้การโจมตีใส่คู่ต่อสู้ไม่เหมือนกันครับสไตล์เยอร์เก้นคล็อปนะครับมักจะใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างของเขานะครับซ้ายขวา พุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีใส่คู่ต่อสู้ครับก็คือใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างครับขึ้นไปเติมเกมครับแล้วก็โยนเข้ามาใส่ตรงกลางครับให้กองกลางกองหน้าโจมตีใส่คู่ต่อสู้ครับแต่สไตล์ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับจะใช้สไตล์การเล่นจากกองหลังนะครับผมเซตเกมต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเข้าไปโจมตีคู่ต่อสู้ครับมักจะไม่ใช้สไตล์การเล่นแบบฟูลแบ็กเข้าไปโจมตีคู่ต่อสู้เหมือนกับของเยอร์เกนคล็อปครับทำให้ทั้งสองคนนี้ครับสไตล์การโจมตีแตกต่างกันครับและเพราะสไตล์การทำทีมแบบนี้นะครับที่ทำให้เป๊ปนะครับ กับคล็อปนะครับมันยิ่งต่อสู้กันมันยิ่งพัฒนากันไปครับในยุคหนึ่งของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ กองหลังของเขาทุกคนนะครับเป็น back four หมดเลยครับไม่มีกองหลังธรรมชาติอยู่ในทีมเขาเลยครับกองหลังทุกคนของเขานะครับส่งบอลดีออกบอลเก่งครับผมแต่ส่วนของเยอร์เกนคล็อปครับเขาก็ยังต้องมีกองหลังธรรมชาติอย่างเฟอร์จิลฟานไดหรือโคนาเต้ไว้ครับส่วนแบ็คทั้งสองข้างครับก็จะใช้โรเบอร์สันใช้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับขยับขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กของเขานะครับเติมเกมไปทำลายคู่ต่อสู้ครับซึ่งสไตล์การทำทีมของทั้งสองคนนี้ครับมันแตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ครับมันเลยเสมอกันไปครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวของวีรบุรุษนักเตะคนไหนมาปะทะกันเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรในโลกใบนี้ครับเอามาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วครับทุกคน See you ไว้เจอกันครับรักษาสุขภาพกันด้วยครับทุกคน